มันมีเรื่องระทึกกันกลางถนนนะคุณผู้ชมนะงานนี้ทำเอาชาวบ้านเขาเดือดร้อนกันไปทั่วนะคะเรื่องของเรื่องคือมีชายหัวร้อนคนหนึ่งแล้วบอกว่าสวมเครื่องแบบทหารด้วยนะคะขับรถกันแบบปาดกับคู่กรณีมาไม่สนใจเพื่อนร่วมทางว่าเขาจะเดือดร้อนด้วยหรือไม่นะคะดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันค่ะ
กับใครอ่ะ
นู่นขับรถไปแล้วนู่น นู่นไอ้คันนั้นขับไปนู่นนะหนีไปแล้ว
เออ
ถ่ายอยู่แล้ว
เออไทยไทย
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้ ตามแล้วนู่น
ตอนแรกถ่ายไม่ทันอะเนาะไม่รู้ว่าเกิดเหตุอะไร
อ่านู่นนู่นปาดแล้วปาดแล้ว
อ่าอ่า
เอาแล้วเอาแล้ว
ค่าไหนนะ
คันหน้านะคันหน้าเนี่ยเอาปาดกันแล้วนู่นนู่น
อ๋อ เออเออเออ
นู่นนู่น
คือผู้ก่อเหตุเนี่ยคุณผู้ชมคะ ก็เขาสังเกตกันเห็นว่าสวมชุดทหารแล้วจอดรถกระบะกลางถนนทางข้ามทางรถไฟหนองปลิงนครสวรรค์ท่าตะโกอำเภอเมืองนครสวรรค์ค่ะลงรถไปมีปากเสียงกับคู่กรณีที่ขับรถยนต์อยู่ด้านหน้าแต่คู่กรณีเขาไม่จอดไงเขาก็ขับรถหนีผู้ก่อเหตุขับรถไล่ตามไปอย่างกระชั้นชิดนะคะเร่งเครื่องจนควันนี่ดำโขมงเต็มถนนไปหมดก็พยายามจะขับปาดหน้าให้คู่กรณีเนี่ยจอดอยู่หลายครั้งแต่คู่กรณี ก็ยังไม่จอดจากนั้นทั้งสองฝ่ายขับไล่บี้กันดุเดือดเลยค่ะคู่กรณีพยายามเร่งเครื่องแซงผู้ก่อเหตุก็ไม่ยอมก็ขับปาดซ้ายไปปาดขวากันมาจนรถผู้ก่อเหตุเกือบจะเสียหลักลงข้างทางด้วยนะบางจังหวะเพื่อนร่วมทางพากันจอดรถเพื่อความปลอดภัยกันก่อน อยากปาดกันปาดกันไปเลยหลายคนแบบไม่เอาแล้วฉันไม่กล้าขับด้วยแล้วนะคะแทนที่จะจบแค่นี้ผู้ก่อเหตุยังเร่งเครื่องตามไปปาดหน้าคู่กรณีถึงกลางถนนอีกรอบนึงอีกอะค่ะ
มีรถพ่วงข้างหน้าด้วยนะ
เออเอาแล้ว เอาแล้
เนี่ยแล้วรถข้างหน้าดินะ
ว เอาแล้วปาดตบปึ๊บไม่
อืมอืม
เบรกเบรกตอนนี้
อืม
จอดขวางถนนเลย
ไอ้แล้วรถคนอื่นเขาล่ะไอ้ชิบ
เออ อ่า
อืมแต่ยังอยู่ตรงนี้แหละอยู่จอดจอดเออคนอื่นเขาจะได้จอด
เอาแล้ว เออ เอา โอ้โห
ไม่ยอมไม่ยอม
คลิปนี้คุณผู้ชมคะหญิงสาวคนหนึ่งโพสต์ผ่าน Facebook ไว้แล้วก็แฮชแท็กว่ายังเดือดนครหนองปลิงพร้อมเขียนข้อความว่าคนไทยอะไรยอมได้อย่าไปยอม อ้าวเนี่ยมันมันมันก็เลยเป็นมันก็เลยเป็นเป็นแบบในคลิปนี่แหละ
ฮะแปลว่าอะไร เออดูทะแม่งทะแม่ง
อ่านะคือคือแบบไม่ยอมอะ
อืม อืมอืม
ปาดกันไปปาดกันมานอกจากนี้นะคะเพจข่าวเผยภาพวงจรปิดอีกเป็นเป็นวงจรปิดอีกมุมหนึ่งขณะที่ทั้งสองฝ่ายขับไล่ปาดหน้ากันอย่างดุเดือดก่อนจะจอดมีปากเสียงกันบนทางข้ามรถไฟชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เลยตั้งคำถามว่านี่เป็นทหารจริงหรือเปล่าเนี่ย เรียกร้องให้หน่วยงานต้นสังกัดตรวจสอบและเอาผิดเนื่องจากว่าเป็นการกระทำที่อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้ใช้รถใช้ถนนรายอื่นได้ทีนี้เนี่ยพอถามถึงหน่วยงานต้นสังกัดปรากฏว่าต้นสังกัดออกมาแล้วนะคะเพจจังหวัดนครสวรรค์โพสต์เอาไว้ข้อมูลก็คือบอกว่า รู้ตัวแล้ว หน่วยงานต้นสังกัดยืนยันทราบตัวกำลังพลรายนี้แล้วค่ะ เบื้องต้นเนี่ยก็เรียกตัวเข้าพบนะคะ สอบสวนข้อเท็จจริง ถ้าเกิดว่าผิดจริงจะไม่ละเว้นนะคะ เตรียมลงโทษทางวินัยขั้นเด็ดขาดเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างที่สำคัญก็คือ ต้องรักษาภาพลักษณ์ของหน่วยงานด้วยอะนะ ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ